พอเข้ามาถึงในโครงการนะครับ ภาพที่เห็นภาพแรกเนี่ยเรียกว่ามี Impact กับสายตามากทีเดียวนะ จะเป็นตัว Clubhouse ดีไซน์เท่ๆ จะมีฉากหน้าเป็นส่วนที่เป็นสระน้ำนะครับ เป็นต้นไม้พื้นที่สีเขียวนำสายตาเข้าไปสู่ด้านในครับ ทีวีตรงนี้มันเป็นทีวี แปดสิบสอง นิ้ว คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณตั้งทีวี แปดสิบสอง นิ้วในบ้าน คุณจะพบว่าทีวีมันใหญ่มาก หรือไม่ space ห้องก็จะดูแคบมาก แต่ถ้าเราดูสัดส่วนของ space กับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมันยังดูสมดุลกันในการใช้เฟอร์นิเจอร์ไซส์ใหญ่นะครับผมตรงนี้ก็จัดว่าสบายๆนะ สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่โซนพุทธมณฑลสาย สาม นะครับ โครงการที่ผมพามาดูกันวันนี้เนี่ยมีรายละเอียดของการออกแบบที่น่าสนใจหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการเลือกรูปแบบ แล้วก็องค์ประกอบของสถาปัตยกรรมในการอยู่อาศัยครับ เรามากันที่โครงการที่ฟังชื่อแล้วสะดุดหูทีเดียวครับ กับพรรณนา พุทธมณฑล สาย สาม ครับ ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นซุ้มทางเข้าโครงการนะ ซึ่งมีดีไซน์ออกแบบที่แปลกตากว่าโครงการระดับราคา สิบ ล้านบาทที่ผมพาไปดูกันมาหลายโครงการครับถ้าเป็นโครงการอื่นๆเนี่ยเขามักจะออกแบบซุ้มทางเข้าที่ดูอลังการดูโก้ดูหรูนะครับแต่ว่าที่โครงการนี้เขาออกแบบในสไตล์ที่ลักษณะเหมือนเป็นประตูบ้านนะครับให้ดูเป็นมิตรแล้วก็ดู welcome ดูถ่อมตัวมากทีเดียวครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดกันในโครงการกัน แต่ว่าก่อนอื่นฝากกด subscribe The Living by อยู่สบายนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตามมาครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันว่าในโครงการพรรณนา พุทธมณฑล สาย สาม มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ พอเข้ามาถึงในโครงการนะครับ ภาพที่เห็นภาพแรกเนี่ยเรียกว่ามี Impact กับสายตามากทีเดียวนะ จะเป็นตัว Clubhouse ดีไซน์เท่ๆเลย แล้วก็จะมีฉากหน้าเป็นส่วนที่เป็นสระน้ำนะครับ เป็นต้นไม้พื้นที่สีเขียวนำสายตาเข้าไปสู่ด้านในครับผม ซึ่งในโครงการเนี่ยจะทำดีไซน์ออกเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ มีพื้นที่ สองร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ ค่อนข้างจะ private มีแค่ เก้าสิบแปด ยูนิตเท่านั้นเอง แล้วก็บ้านเลขที่สวยด้วยนะ ที่นี่บ้านเลขที่ขึ้นต้นด้วย แปดแปดแปด หมดเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูรายละเอียดกัน ตัว Clubhouse นะครับก็จะออกแบบมาในสไตล์ที่เป็น Industrial Loft นะครับ ซึ่งจุดเนี้ยเขาก็จะใช้วัสดุที่มีการนำมาใช้บ่อยๆ ในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงเหล็กกระจก แล้วก็แนวผนังก่ออิฐครับ ตัวดีไซน์ที่ดูออกมาก็จะมีความดิบๆนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกล่องกระจกนะครับลอยอยู่เหนือผิวน้ำเลย พามาถึงด้านในครับ ตรงนี้เสียงจะก้องนิดนึงนะ เพราะว่า space ด้านในครับเขาออกแบบเป็นเหมือน double space นะ โถงสูงขึ้นไปเลย พื้นที่รอบๆเนี่ยดูๆแล้วก็จะมีความดิบๆนิดนึงจากวัสดุที่เขาทำเลียนแบบตัวอิฐครับ ถ้าเราสังเกตดูอยากให้ดู material ตรงนี้นิดนึงนะ ตัวผนัง อิฐตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นกระเบื้องครับ ซึ่งเขาใช้วิธีเผาพิเศษ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีการ random ของเฉดสีเนี่ยเหมือนสีอิฐธรรมชาติจริงๆเลยนะ ตัว texture ถ้าเราจับดูมันก็จะมีพื้นผิวที่เหมือนอิฐ แม้ว่ามันจะเป็นกระเบื้องก็ตามนะครับ แต่ว่าตรงนี้จุดนี้เขาก็จะปูแล้วก็เป็นผนังอิฐที่เนียบมากทีเดียวนะ พื้นที่รอบๆก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามานะครับ ถ้าเรามองออกไปด้านนอกเนี่ยวิวก็จะเปิด space ต่อเนื่องไปยังพื้นที่ที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นสวนนะครับ ดูสบายตามากทีเดียว ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคา skylight นะครับ ซึ่งนำแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยเป็นโครงหลังคาโครงเหล็กนะครับ เป็นเหล็กทาสีดำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเป็น loft มากทีเดียวครับผม space ตรงส่วนนี้บรรยากาศจะอารมณ์แบบเวลาเราไปนั่งตามคาเฟ่ต่างๆ เก๋ๆนะฮะ ก็ดูชิลทีเดียวนะ เดี๋ยวด้านบนจะเป็นส่วนของ co-working space ครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน พื้นที่ในส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็น co-working space ครับ ซึ่งก็จะมีโต๊ะยาวนะครับ วางแล้วก็สามารถมานั่งทำงานตรงจุดนี้ได้ วิวที่ผมชอบเนี่ยก็คือตรงนี้แหละครับ เวลาเรามองออกไปเนี่ยเราจะเห็นด้านหน้าโครงการ ซึ่งก็จะมีพื้นด้านล่างนะเป็นพื้นที่สวนนะครับ แล้วก็มองออกไปจะเห็นแนวต้นไม้สีเขียว ตรงส่วนนี้พอมันอยู่ชั้นสองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันตรงกับระดับแนวพุ่มของต้นไม้นะครับ อีกหน่อยถ้าต้นไม้ใหญ่พวกนี้โตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นสีเขียวล้อมรอบผนังกระจกตรงนี้ไปเลย ก็เป็นบรรยากาศที่น่าทำงานนะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ยมองไปก็จะเห็น space ชั้นล่างที่เราพาไปดูกันเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้น space ตรงนี้ค่อนข้างจะโปร่งโล่งแล้วก็ดูสบายมากทีเดียวนะ สระว่ายน้ำด้านนอกเนี่ยจะเป็นระบบน้ำเกลือนะครับ ซึ่งยาวมากทีเดียวอย่างที่ผมบอกนะว่าโครงการเนี่ยมีแค่ เก้าสิบแปด ยูนิต แต่ว่าได้สระใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ถ้าเรามองจากตัวสระว่ายน้ำมองออกไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาทำเป็นขอบน้ำล้น แล้วก็ตัวแนวของขอบน้ำล้นนะครับ มันจะสัมพันธ์มองเชื่อมออกไปยังบ่อน้ำได้ กลมกลืนกันไปครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นจะเป็นส่วนของอาคารฟิตเนส ในตัวฟิตเนสถ้าเข้ามาดูเนี่ยจะเห็นว่ามันมีส่วนของเป็นแนวผนังก่ออิฐนะครับ แล้วก็ตัวพื้นกับเพดานเนี่ยเขาจะใช้สีเทาดำเป็นหลักนะ ทุกอย่างก็จะกลมกลืนกันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวบานกรอบบานประตูเองนะครับ ถ้าเรามองออกไปตรงนี้เราจะเห็นว่า ตัวบานกรอบสีดำตัวแนวพื้นที่ space สีดำข้างในเนี่ยมันจะช่วยขับเน้นตัววิวข้างนอกให้เด่นชัดมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นแกนของสระว่ายน้ำนะ มองตรงออกไปได้เลย แล้วก็กวาดมุมมองออกมาด้านข้างครับ จะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่สีเขียว กระจกเต็มบาน full height ตรงนี้ครับ มันจะช่วยทำให้วิวข้างนอกเนี่ยเต็มตา แล้วก็ space ด้านในเนี่ยก็เรียกว่าน่าออกกำลังกายน่าใช้งานมากทีเดียวนะ น่าจะเห็นว่าตัว Clubhouse เนี่ยจัดว่าใหญ่มากทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับสเกลการอยู่อาศัยที่ เก้าสิบแปด ยูนิต คือไม่ถึง ร้อย ยูนิต แต่ว่า Clubhouse size ประมาณนี้จริงๆ ถ้าเป็นบ้านโครงการอื่นอาจจะ สองถึงสามร้อย ยูนิตไปแล้วนะครับ ก็จัดว่าค่อนข้างจะเป็นโครงการที่มีความ private มากทีเดียวนะ ตัวบ้านตัวอย่างเนี่ยจริงๆจะมี สอง แบบครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆ บ้านในโครงการพรรณนา พุทธมณฑล สาย สามเนี่ยมีอยู่ สอง แบบนะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรครับ ซึ่งทั้ง สอง แบบเนี่ยอยู่ด้านหลังผมจะสังเกตว่าลักษณะของการออกแบบเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น Industrial Loft เหมือนตัว Clubhouse ที่เราพาไปดูกันเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าเขาจะเน้นลักษณะของดีไซน์ที่ค่อนข้างจะมีความภูมิฐาน ความ grand แล้วก็ดูเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่มากทีเดียวนะครับ ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านหน้ากว้าง ใช้โทนสีขาวเป็นหลักครับ มีช่องหน้าต่างกระจกใหญ่ แล้วก็ตัดด้วยบานกรอบสีเทาดำนะครับ เพราะฉะนั้น character ของเขาเนี่ยก็จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากทีเดียวนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังรายละเอียดกันทีละแบบครับ เราเริ่มจากแบบ P สามสองหก บ้านหลังใหญ่สุดกันก่อนนะ ตัวบ้านแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันจะมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถครับผมอยู่บนที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ถ้าเราเห็นด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าโรงจอดรถใหญ่มากนะ พื้นที่ความกว้างของโรงจอดรถตรงนี้นะครับ กว้าง แปดจุดห้า เมตร โดยปกติแล้วขนาดที่จอดรถตามกฎหมายที่จอดได้สบายๆเนี่ยมันประมาณ เจ็ดจุดสอง เมตรนะครับ แต่ตรงนี้กว้าง แปดจุดห้า เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะมากทีเดียว ถ้าสมมุติว่าคุณจอดเอาผาดคันใหญ่ๆเรียงกันเนี่ยก็ยังสามารถเปิดขึ้นลงได้อยู่นะครับ สะดวกสบายทีเดียว เข้ามาด้านในนะ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้เขาจะมีประตูทางเข้าสองทางครับถ้าเราลองแหงนหน้ามององค์ประกอบของตัวบ้านนะครับ องค์ประกอบการตกแต่งสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีการใช้ตัวคิ้วบัวนะครับ ช่วยซอยรายละเอียด ขนาดของตัวบ้านเนี่ยให้ดูเป็นมิตรมากขึ้นนะ มีการใช้วัสดุต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวกระเบื้องหรือว่าตัวที่เป็นแนวผนังเซาะร่องครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูมี detail แล้วก็ดูมีความ friendly ดูมีความเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่เป็นการเป็นกล่องสีขาวๆอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าครับ เข้ามาในบ้านครับ บ้านหลังนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าพื้นที่มันคือ สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดพื้นที่เนี่ยถ้าเราดูเราจะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัดแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีระยะความห่างระหว่าง space การใช้สอยแต่ละส่วนเป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะดูแบบค่อนข้างจะโปร่งมากทีเดียว จุดหนึ่งที่อยากให้ดูขนาดของเรื่อง space นะครับ ผมอยากให้ดูทีวีตรงนี้ซึ่งทีวีตรงนี้มันเป็นทีวี แปดสิบสอง นิ้ว คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าคุณตั้งทีวี แปดสิบสอง นิ้วในบ้าน คุณจะพบว่าทีวีมันใหญ่มาก หรือไม่ space ห้องก็จะดูแคบมาก แต่ถ้าเราดูสัดส่วนของ space กับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ย มันยังดูสมดุลกันในการใช้เฟอร์นิเจอร์ไซส์ใหญ่นะครับผม ตรงนี้ก็จัดว่าสบายๆนะ แล้วก็ส่วน Highlight อย่างหนึ่งที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือลักษณะของการจัดแปลนบ้านหน้ากว้างมากๆนะฮะ ตรงนี้เขาจะสามารถทำให้ส่วน living area กับส่วนรับประทานอาหารเนี่ยอยู่ติดพื้นที่หน้าบ้านหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถมองออกไปแล้วก็เห็นพื้นที่สวนด้านนอกได้ครับ ในส่วนที่เป็นส่วนรับประทานอาหารเนี่ยเป็น Highlight อย่างที่น่าสนใจ เพราะว่า space ตรงนี้เป็น double volume ครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ space ส่วนที่เป็น Family Area ด้านบนนะ เราก็สามารถห้อย chandelier สวยๆ ตรงนี้ก็บรรยากาศน่าอยู่ทีเดียวนะครับ ด้านในด้านใน ตรงจุดนี้จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ flexible บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นเหมือน counter pantry เล็กๆนะครับ มีซิงค์มีอะไรให้ แต่ว่าตรงนี้คุณจะจัดเป็นมุมทำงานหรือมุมนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะ บ้านตัวอย่างจริงๆนะครับ ตรงส่วนเนี้ย ตรงส่วนนี้บ้านจริงๆจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะแบ่ง space span ของส่วนที่เป็นรับประทานอาหารกับส่วนที่เป็นพักผ่อนเนี่ยออกจากกันนะ เป็นเรื่องของโครงสร้าง เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ถ้าเราดูเราจะเห็นว่า พื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้กับพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนเนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันอะไรกั้นเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีแสงเข้ามาทั้งสองด้านนะครับ เพราะว่าเขาจัดส่วน service เนี่ยแยกไว้อีกฝั่งหนึ่งให้เลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น service ครับ เป็นส่วนที่เป็นครัวแล้วก็ส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ก็อันนี้จะมีห้องน้ำชั้นล่างที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผม ในบ้านเนี่ยจะมีห้องนอนชั้นล่างอยู่ห้องหนึ่งนะครับสำหรับผู้สูงอายุ ห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถ connect เชื่อมต่อมาจากในตัวบ้านได้เลยนะไม่ต้องแยกออกไปครับผม เราจะเห็นว่าหน้าต่างตรงเนี้ย หน้าต่างค่อนข้างจะใหญ่มากทีเดียวนะครับ เปิดออกไปก็ตรงนี้มันจะทำให้ห้องดูไม่ทึบ แล้วก็สามารถเห็นวิวสวนเห็นอะไรข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นห้องนอนชั้นล่างเนี่ยมันก็จะไม่อึดอัดนะครับผม พื้นที่ครัวด้านหลังเนี่ยส่วนนี้เขาจะสามารถออกไปด้านนอกได้นะครับผมจะมีส่วนที่เป็นเตรียมเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเตรียมพื้นที่เอาไว้ให้ก็เป็นลานซักล้างที่เดินเชื่อมต่อไปยังห้องแม่บ้านซึ่งแบบแยกกันเป็นสัดส่วนนะครับไม่เข้ามาปะปนกับส่วนอยู่อาศัยในตัวบ้านครับ ขึ้นมาถึงชั้นบนครับต้องบอกว่าขนาดสเปซแต่ละส่วนของพื้นที่บ้านหลังนี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็กว้างขวางเหลือเฟือครับอย่างตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นส่วนของ Family Area ครับด้านหลังมองออกไปเนี่ยจะเชื่อมต่อกับระเบียงที่ออกไปหลังบ้านได้นะแล้วก็ด้านหน้าจะเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นโถงที่เป็นส่วนรับประทานอาหารเมื่อสักครู่นะครับตรงนี้ก็ห้อย chandelier ไว้ก็เก๋ๆดีครับพื้นที่ข้างบนเนี่ยก็โล่งเลยนะห้องนอนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนครับเดี๋ยวผมพาไปดูใน Master Bedroom กันก่อน พื้นที่ Master Bedroom เนี่ยจะติดกับด้านหน้าบ้านนะครับนอกจากส่วน Space ที่วางเตียงได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถวาง daybed ใหญ่ๆได้เลยนะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะจัดเป็นสัดส่วนระหว่างเป็นของ Walk-in Closet ครับกับห้องน้ำ เราจะเห็นว่าพื้นที่ Walk-in Closet เนี่ยสามารถแยกเป็นสองฝั่งได้นะครับจะเป็นฝั่งคุณผู้หญิงด้านหนึ่งคุณผู้ชายด้านหนึ่งก็ได้แล้วก็สามารถมี space ตรงกลางที่เราทำเป็น island เก็บเครื่องประดับต่างๆก็สามารถทำได้นะ จุดนี้ครับจะต่อเนื่องเข้าไปยังส่วนที่เป็นห้องน้ำ พื้นที่ห้องน้ำด้านในเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำคอนเซปต์ออกมาก็จะเหมือนเวลาเราไปโรงแรม ห้า ดาวนะฮะก็จะมีส่วนแยกที่เป็นส่วน shower อาบน้ำนะส่วนโถสุขภัณฑ์มีกั้นให้เรียบร้อยนะครับตรงอ่างที่ลอยตัวแบบนี้เขาก็เตรียมไว้ให้เลยนะครับตรงส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็น His and Her ครับซึ่ง top หินตรงนี้เขาจะใช้หินอ่อน ซึ่งเอาไปเป็นหินอ่อนแท้ๆนะเอาไปบดละเอียดแล้วก็ผสมกับเรซินนะครับเพื่อเพิ่มความแกร่งแล้วก็เอามาขึ้นรูปใหม่ ตรงนี้เขานำเข้าจากโปรตุเกสนะครับชื่อว่าการากาตา การที่เอาหินอ่อนมาบดผสมเรซินเนี่ยมันดียังไงครับพอมันบดผสมเรซินก็จะสามารถเพิ่มความแกร่งได้นะแล้วก็ลดพวกรูพรุนในหินอ่อนที่มันเป็นหินธรรมชาติลงไปนะครับก็จะสามารถทนพวกความชื้นเชื้อราอะไรได้ดีขึ้นนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณใช้หินอ่อนทำเป็น top แบบนี้มันมักจะมีปัญหาตามมาในระยะยาวเช่นอาจจะเกิดจากคราบของสบู่แชมพูพวกนี้ครับที่มันมีความเป็นด่างเยอะมันก็อาจจะเกิดคราบขึ้นมาบนหินได้การที่เอามาเคลือบทำผิวใหม่แบบนี้มันก็ช่วยทำให้ทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นในระยะยาวนะครับผม ซึ่งวัสดุพวกในห้องน้ำอย่างตัวหินพวกนี้เขาก็จะให้มาในห้องน้ำของห้องทุกห้องเลยนะแม้ว่าจะเป็นห้องนอนเล็กก็ตามเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันฝั่งนู้นกัน ห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับซึ่งจะมีสองห้องนะด้านหน้ากับด้านหลังแต่ว่าห้องนอนเล็กของบ้านนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เล็กนะครับมันเป็นไซส์ที่เป็นห้อง master bedroom ของบ้านเดี่ยวทั่วๆไปได้เลยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดกันเข้ามาถึงเนี่ยจะสังเกตว่าเขาสามารถวางเตียงห้าฟุตได้แบบสบายๆเลยนะถ้าสมมุติว่าลูกอยู่คนเดียวเนี่ยห้องนี้จะยิ่งมีพื้นที่เหลือเพิ่มมากขึ้นครับ และการที่มีห้องนอนเล็กไซส์ใหญ่เนี่ยดียังไงตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้สามารถลูกเนี่ยอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยเวลาลูกเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะมีข้าวของมีทรัพย์สินส่วนตัวไม่เยอะถูกไหมครับแต่ว่าเวลาโตขึ้นเนี่ยยังไงของตามวัยของเด็กๆที่โตขึ้นเนี่ยก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยนะเพราะฉะนั้นการที่เตรียมพื้นที่สำหรับการเก็บของไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าการเป็นโต๊ะมุมทำงานต่างๆให้เพียงพอสำหรับ คนที่จะเจริญเติบโตขึ้นในอนาคตในระยะยาวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับตรงนี้เขาก็เตรียมมาไว้ให้ แล้วก็ในห้องนอนเล็กเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ห้องน้ำร่วมกับทางพ่อแม่นะครับก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาเองในลูกๆแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเล็กด้านหลังนะซึ่งห้องนอนเล็กด้านหน้าก็เช่นกันนะครับเป็นคอนเซปต์เดียวกันเป็นขนาดพื้นที่ที่สามารถเตรียมไว้เพื่อรองรับแบบลูกโตขึ้นมาได้ครับถ้าเราดูขนาดของพื้นที่ห้องนอนเล็กด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ย พื้นที่ห้องมันไม่ได้ต่างกันครับนั่นหมายความว่าไงคือลูกสองคนถ้าอยู่เนี่ยคุณไม่ต้องทะเลาะกันนะว่าใครจะได้ห้องนอนใหญ่ใครจะได้ห้องนอนเล็กเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยพอๆกันคุณอยู่ห้องไหนเนี่ยเหมือนกันได้หน้าต่างบานใหญ่ได้พื้นที่ใหญ่พอๆกันเลยครับถ้าดูจากสายตาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าจัดสรรสเปซได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ ดูรายละเอียดของแบบบ้าน พี สามสองหก กันไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมพาไปแบบบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับตามมา มาถึงแบบบ้าน P สองแปดศูนย์ นะครับ แบบบ้าน P สองแปดศูนย์ เนี่ยฟังก์ชันเหมือนกันหลังเมื่อสักครู่เลยมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถครับ บนพื้นที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อย ตารางวา แม้ว่าขนาดจะเล็กกว่าแบบ สามสองหก นะครับ แต่ว่าก็จัดเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่อยู่ดีครับผม ที่จอดรถด้านหน้าเนี่ยจอดได้ สาม คันเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเราเข้ามาดูเนี่ยขนาดความกว้างตรงนี้จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดแปด เมตรครับ ซึ่งก็ยังถือว่าใหญ่กว่ามาตรฐานอยู่ดีนะ จอดรถ สาม คันได้สบายๆครับผม ตรงส่วนนี้ก็เราสามารถเดินเข้าหน้าบ้านได้เลยนะครับ มีพื้นที่ ประตูทางเข้าเนี่ยสองทางแยกกันเหมือนเดิมนะครับผม ต้องบอกว่าลักษณะของการจัดฟังก์ชันในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ สามสองหก หรือว่าแบบ สองแปดศูนย์ เนี่ยฟังก์ชันจะคล้ายกันนะครับ เพียงแต่ว่าขนาดพื้นที่เนี่ยจะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าก็ยังสามารถอยู่ได้สบายอยู่นะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูรายละเอียดกันครับ เข้ามาในตัวบ้านแบบ P สองแปดศูนย์ กันนะครับผม ลักษณะของการจัดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยพอเราเข้ามาถึงด้านหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ living area นะครับ ซึ่งเป็นอยู่ตรงมุมบ้านนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามาจากสองฝั่งเลย เราปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็จะดูร่มรื่นนะครับ มองออกมาก็ได้สีเขียวนะครับผม พื้นที่ตรงส่วนกลางบ้านที่เป็นจุดศูนย์รวมของตัวบ้านเนี่ย บ้านตัวอย่างเขาจะจำลองให้ดูว่ามันสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้นะ จริงๆพื้นที่สเปซตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดสรรยังไงนะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครไม่ได้อยากได้โต๊ะรับประทานอาหารใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ก็อาจจะจัดอยู่เป็นมุมนึงและอีกมุมนึงเนี่ยจัดฟังก์ชันเป็นส่วนนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับ ซึ่งสเปซโถงตรงเนี้ยมันจะมีแสงเข้ามาจากด้านหลังเห็นไหมครับ ประตูหน้าต่างตรงนี้จะใหญ่มากเลยนะ เพราะฉะนั้นด้านนอกก็จะสามารถทำเป็น Pocket Garden เล็กๆเนี่ย ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละบ้านเนี่ยอยากจะตกแต่งยังไงนะครับผม ทางฝั่งซ้ายนี่จะเป็นส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะ ซึ่งคอนเซปต์เหมือนกันว่าเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ย แต่ว่าก็จะสามารถนำแสงธรรมชาติจากด้านหลังเข้ามานะครับ มีส่วนที่เป็นตู้เสื้อผ้า มีส่วนที่เป็นห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็สามารถเดินเชื่อมต่อออกมายัง space ส่วนที่เป็นในตัวบ้านได้เลยนะ ไม่ได้แยกออกขาดออกจากกันครับ พื้นที่ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นครัวครับ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นลานซักล้าง เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึง ลานซักล้างใหญ่มากเลย พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นลานซักล้าง ซึ่งขนาดใหญ่มากทีเดียวนะ ก็จะเตรียมระบบท่อน้ำสำหรับเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้นะครับ บริเวณนี้ก็จะสามารถตากผ้าได้นะ เพราะว่าแสงก็จะเข้ามาได้ครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นห้องเมดแยกออกจากกันนะครับ ทางเข้าก็จะแยกเข้าทางด้านข้างบ้านเลย ก็จะไม่รบกวนกับส่วนที่อยู่ในตัวบ้านนะขึ้นมาที่ชั้นบนเนี่ยเขาก็จะจัดสเปซส่วนที่เป็น Family Area นะครับ อยู่ติดกับโถงบันไดแบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าขนาดเนี่ยก็จะพอเหมาะครับ ผมสามารถแบบมานั่งพูดคุยสร้างปฏิสัมพันธ์กันได้ในครอบครัวครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีกระจกบานใหญ่ แล้วก็สามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆเลยนะจากด้านหน้าครับ ห้องนอนเนี่ยก็จะแบ่งแยกเป็นสองส่วนเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใน Master Bedroom กันก่อนนะ เข้ามาใน Master Bedroom ครับ ใน Master Bedroom เนี่ยก็ต้องบอกว่าขนาดค่อนข้างโปร่งนะครับ เพราะว่าสามารถนำแสงเข้ามาจากด้านหน้าได้ที่มีระเบียงนะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะเอากระถางต้นไม้เอาอะไรเล็กๆไปวางก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวเวลาเราตื่นนอนมามองออกไปเห็นนะครับ แล้วก็จุดที่ผมว่าคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะก็เป็นส่วน walk-in closet เนี่ยครับผมเป็น walk-in closet ที่จริงๆเขาจัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะก็ ผมว่าเก็บของเก็บอะไรได้เยอะมากทีเดียว แล้วก็มีส่วนที่เป็นเหมือนเคาน์เตอร์อาจจะวางเครื่องประดับต่างๆนะครับ เป็นลิ้นชักเก็บตุ้มหูเก็บ accessory เก็บสร้อยเก็บแหวนอะไรเงี้ยทำได้ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เรียกว่าน่าจะเป็นมุมโปรดของสาวๆนะอ่ะพอเข้ามาถึงในส่วนที่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ยเคาน์เตอร์อาจจะไม่ได้เป็น his and her เหมือนบ้านหลังใหญ่นะครับ แต่ว่าเรื่องของวัสดุ material ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกรดเดียวกันนะครับ แล้วก็จัดโทนสีจัดการใช้ material ออกมาได้ค่อนข้างจะดู แล้วก็เป็นแบบเรียกว่ามีความแพงแล้วก็ดูผู้ดีมากทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนเล็กกันต่อ ซึ่งห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ มีด้านหน้ากับด้านหลัง ซึ่งคอนเซ็ปต์เขาคล้ายๆกันแม้ว่ารูปของแปลนจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าพื้นที่สัดส่วนการใช้สอย space ต่างๆเนี่ยพอๆกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกสองคนก็เรียกว่าไม่มีปัญหาทะเลาะกันแน่ๆว่าใครจะอยู่ห้องใหญ่ห้องเล็กอะไรเงี้ยนะครับ พื้นที่เพียงพอหมดนะอ่ะดูด้านหน้า ด้านหน้าตรงส่วนนี้นะครับก็ติดพื้นที่หน้าบ้านนะก็จะมีระเบียงแล้วก็แสงเข้ามาได้อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ถ้าเราตั้งเตียงเขาจำลองไว้ประมาณ ห้า ฟุตนะก็จะสามารถนำแสงเข้ามาจากตรงหัวเตียงได้นะครับผมแล้วก็ยังมีมุมเล็กๆน้อยๆอีกสามารถอาจจะตั้ง sideboard วางตู้บิวตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จัดว่าสามารถอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยนะก็ลูกๆทุกคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะครับผม พื้นที่ห้องนอนเล็กด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแนวยาวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวหน้าต่างเนี่ยก็จะใหญ่มากเลยนะ แล้วก็จะมองออกไปเห็นพื้นที่ด้านหลังของบ้านตรงฝั่งตรงข้าม แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันใกล้หรือว่าอึดอัดมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าด้วยความที่พื้นที่ดินเริ่มต้นเนี่ยมัน หนึ่งร้อย ตารางวานะ ก็เรียกว่าเรียกว่าเป็น สอง เท่าของบ้านเดี่ยวไซส์ปกติที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดนะครับ ตรงนี้ก็จัดว่าที่ดินให้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ มีส่วนที่เป็น walk-in closet ซึ่งก็เรียกว่าเด็กๆเนี่ยก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในห้องเนี่ยได้ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองในการทำกิจกรรมที่เติบโตไปในแต่ละช่วงวัยนะ ก็อันนี้เป็น space ที่เขาจัดเรื่องของฟังก์ชันมาให้นะครับ เดี๋ยวผมไปเล่าสรุปให้ฟังกันดีกว่าว่านอกจากเรื่องของดีไซน์ที่เล่าให้ฟังกันแล้วเนี่ย โครงการพรรณนา พุทธมณฑล สาย สาม มีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างครับผม ตัวโครงการพรรณนา พุทธมณฑล สาย 3 นะครับอยู่บนถนนบางแวก ซึ่งเข้ามาจากแนวพุทธมณฑลสาย สามเนี่ยประมาณสัก สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งตรงแยกบางแวกเองเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างแนวถนนบรมราชชนนีครับกับถนนเพชรเกษม เพราะฉะนั้นคนที่อยู่อาศัยใน สอง โซนนี้จะสามารถเข้าถึงโครงการได้สะดวกครับ ตรงถนนบางแวกเองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับจรัญ สิบสาม ได้ครับ หรือว่าถ้าจะให้สะดวกกว่านั้นเนี่ยตอนนี้สามารถใช้ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย สี่ ตัดตรงไปออกตรงแยกไฟฉายได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าสามารถเข้าถึงใจกลางเมืองฝั่งธนบุรีได้สะดวกครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าพื้นที่รอบๆโซนนี้มีสถานศึกษารองรับตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยโตครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัสสัมชัญธนบุรี สารสาสน์วิเทศธนบุรีนะครับ หรือว่าถ้าจะเด็กๆนิดนึงเนี่ยก็ไปตรงเพชรเกษมจะมีอนุบาลเด่นล่านะครับ โตขึ้นมาเข้ามหาวิทยาลัยตรงสายสี่มีมหิดลศาลายาครับ ก็เรียกว่าสามารถเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในโซนนี้ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับสำหรับลูกๆ พื้นที่โซนนี้นะครับเป็นโซนต่อขยายจากเมืองเก่า ไม่ว่าจะเป็นจรัญสนิทวงศ์วงเวียนใหญ่ ธนบุรีเพชรเกษมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะขยับขยายออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถรองรับ demand ได้ทั้งคนที่อยู่ในเมืองเก่า แล้วก็หาบ้านหาขยับขยายครอบครัว หรือว่าคนที่อยู่ในโซนรอบนอกอยู่แล้วนะครับ หรือฝั่งนครปฐมเนี่ยก็สามารถมารองรับ demand ตรงส่วนนี้ได้นะครับเพราะว่ามีถนนที่ตัดตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองฝั่งทางกรุงเทพตะวันตกได้หลายเส้นทางครับผมต้องบอกว่าการพัฒนาที่ดินโซนนี้นะครับ เราจะเห็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่ดินเยอะขึ้นเยอะมากนะครับ เนื่องจากข้อกำหนดด้านผังสี และก็การใช้ประโยชน์ที่ดินที่วางเป็นเรื่องของผังเมืองครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่มีครอบครัวขยายนะครับ ครอบครัวขนาดใหญ่ที่อยากได้บ้านเดี่ยวมีที่ดินเยอะนะครับ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูกันได้นะครับ พรรณนา พุทธมณฑล สาย 3 ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจ ผมขึ้น contact ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมแวะเวียนเข้ามาดูโครงการกันได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับ สมควรแก่เวลา ยังไงฝากกด subscribe กดติดตาม The Living by อยู่สบายเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ